สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตพาคุณผู้ชมทุกท่านลงทะเบียนเพื่อขอคืนเงินประกันไฟฟ้านะคะ จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ วันนี้ขออนุญาตย้ำอีกนิดนึงนะคะว่าเป็นการขอคืนเงินประกันไฟฟ้านะคะ ไม่ใช่ประกันมิเตอร์ไฟฟ้าตามที่เราได้เข้าใจก่อนหน้านี้ และที่สำคัญเมื่อขอเงินคืนแล้วนะคะ ไม่มีผลกระทบใดๆ ต่อการทำธุรกรรมด้านไฟฟ้านะคะ ของผู้ขอคืนเงินประกัน ที่สำคัญเงื่อนไขการให้บริการต่างๆ จากการไฟฟ้ายังมีอยู่เช่นเดิมค่ะ การขอคืนวิธีที่ 1 ที่จะแนะนำในวันนี้เป็นการขอคืนโดยนะคะ ขอคืนผ่านระบบพร้อมเพย์นะคะ เพราะว่าเป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกนะคะ เพราะว่ามีการอัปโหลดเอกสารประกอบแค่ 3 รายการนะคะ แล้วก็ใน 3 รายการนี้มีรายการบังคับแค่ 1 รายการเท่านั้นนะคะ วิธีการเป็นอย่างไรรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ dmsxupload.pea.co.th นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ เมื่อเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการกรอกข้อมูลนะคะ ที่เป็นชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก แล้วก็หมายเลขผู้ใช้ไฟ 12 หลัก เสร็จแล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลค่ะ จากนั้นระบบก็จะแจ้งข้อมูลกลับมานะคะว่าเราจะได้คืนกี่บาท ยกตัวอย่างของดิฉันนะคะ ก็มีทั้ง 300 บาทและ 2,000 บาทนะคะ เรายื่นขอใช้ไฟฟ้าไปกี่หลังนะคะ เราสามารถขอคืนค่าประกันไฟฟ้าได้ทุกหลังค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีช่องให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เราก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่ประจำนะคะ เพื่อให้ระบบนะคะ แจ้งผลการลงทะเบียนมาที่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ อย่าลืมติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องยินยอม รับการแจ้งข้อมูลข่าวสารด้วยนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาอีกนะคะ ก็จะเจอช่องทางการรับเงิน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 3 ช่องทาง วันนี้จะขออนุญาตสอนช่องทางที่ 1 ก่อนก็คือรับผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ เพราะว่ามีการอัปโหลดเอกสารประกอบแค่ 3 รายการ และก็มีแค่ 1 รายการบังคับเท่านั้นนะคะ และวิธีการนี้ก็จะได้รับเงินคืนเร็วนะคะ ภายใน 3 วันนับจากวันตรวจสอบข้อมูลถูกต้อง ส่วนวิธีการลงทะเบียนพร้อมเพย์เดี๋ยวเราจะมีคลิปสอนในคลิปต่อไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบก็จะนำเราเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 เป็นขั้นตอนของการส่งข้อมูลและก็ส่งไฟล์เอกสารในการลงทะเบียนนะคะ ดิฉันก็ติ๊กในรายการที่ 1 เพราะว่าดิฉันเป็นคนดำเนินการเองค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ที่จำเป็นนะคะ โดยอันดับแรกเลยก็จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนนะคะ เราก็ไปติ๊กนะคะที่คำว่าเลือกไฟล์นะคะ จากนั้นก็กดยืนยันนะคะ เมื่อระบบทำการบันทึกไฟล์ของเราเรียบร้อยแล้วก็จะโชว์ข้อความในกรอบสีเขียวนะคะว่าอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการอัปโหลดไฟล์ทีละไฟล์ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการอัปโหลดไฟล์ที่2นะคะ ก็คือไฟล์ใบเปลี่ยนชื่อสกุลนะคะ ของดิฉันไม่มีการเปลี่ยนชื่อสกุลก็ไม่ต้องทำรายการที่2นะคะ ก็จะข้ามมารายการที่3เลยนะคะ เป็นไฟล์ใบเสร็จรับเงินประกันนะคะ ก็ใช้ใบเสร็จหรือว่าบิลค่าไฟฟ้าของเรานั่นเองนะคะ ก็ทำการถ่ายภาพแล้วก็อัปโหลดขึ้นไป เมื่อระบบทำการบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแจ้งเข้ามานะคะ ในกล่องสีเขียวๆนะคะว่าอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน จากนั้นก็กดดำเนินการต่อค่ะ จากนั้นระบบก็จะนำเราเข้าสู่ขั้นตอนที่3นะคะ เป็นขั้นตอนของการตรวจสอบข้อมูลของการลงทะเบียนนะคะ เราก็ไปดูรายละเอียดนะคะว่าที่ระบบโชว์ขึ้นมานั้นถูกต้องตามที่เรากรอกลงไปหรือไม่ค่ะ เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่าข้อมูลทั้งหมดถูกต้องนะคะ เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ ในช่องของข้าพเจ้าขอรับรองว่านะคะ พอติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วนะคะ ปุ่มยืนยันที่อยู่ด้านล่างก็จะ Active หรือว่าโชว์ขึ้นมานะคะ เราก็กดปุ่มยืนยันค่ะ หลังจากกดปุ่มยืนยันแล้วนะคะ ระบบก็จะโชว์ข้อความขึ้นมาในกล่องสีม่วงๆชมพูนะคะว่าลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินคืนค่าไฟฟ้านั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ระบบก็จะแจ้งให้ท่านทราบด้วยนะคะ ว่าหมายเลขอ้างอิงของท่านคือหมายเลขอะไรนะคะ ท่านสามารถที่จะแคปหน้าจอไว้หรือเลือกที่จะพิมพ์หน้านี้ ออกมาเก็บไว้ก็ได้นะคะ จากนั้นท่านก็กดที่ปุ่มออกจากระบบถือว่าเสร็จสิ้นการลงทะเบียนแล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ท่านก็แค่รอรับ SMS จากการไฟฟ้านะคะ ที่จะแจ้งผลออกมาว่าการตรวจสอบข้อมูลของท่านถูกต้องเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามและก็รับชมนะคะ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่มีพร้อมเพย์นะคะ ดิฉันอาจจะนะคะนำเสนอในคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่ามีวิธีการสมัครที่ไม่ยากนะคะ พร้อมเพย์ก็คือการผูกหมายเลขบัตรประชาชนของเราหรือหมายเลขโทรศัพท์ของเราไว้กับบัญชีธนาคาร เพื่อให้ง่ายต่อการรับเงินและก็โอนเงินนะคะ ซึ่งมีวิธีการสมัครที่ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวติดตามรับชมได้ในคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ